นี่เรื่องสำคัญของเราในวันนี้ในการยื่นเอกสารสิ้นสุดสถานะสมรสนะครับสำหรับเรื่องนี้กรณีหย่าร้างหรือกรณีไม่ได้อยู่ด้วยกันกรณีเสียชีวิตมันจะมีหนังสือตัวนี้นะมาตั้งแต่ในตอนที่ลงทะเบียนนะผมไปค้นข้อมูลมาให้นะนี่ในคู่มือนะเนี่ยตอนที่ลงทะเบียนท่านกรอกข้อมูลไปแล้วเห็นไหมสามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งนะเนี่ยจงใจละทิ้งร้างฝ่าย1เกิน1ปีนี่จะต้องมีการระบุด้วยนะเนี่ยไม่สามารถติดต่อคู่สมรสได้แล้ว แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือสามีและภรรยาสมัครใจแยกกันอยู่เพราะสาเหตุไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ฉันสามีภรรยานะได้โดยปกติสุขนะคืออยู่ด้วยกันไม่ได้อะนะอันนี้คือเกิน3ปี นะแล้วก็มีคำสั่งศาลมาด้วยนะอันนี้อันข้อแรกนี่คือเกิน1ปีข้อที่2เกิน3ปีนะข้อที่3สามีภรรยาถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญนะติดตามตัวไม่ได้นะหาตัวไม่เจอนะติดต่อกันไม่ได้อะไรอย่างงี้เกินระยะเวลา3ปีนะจากถิ่นภูมิลำเนาต่างๆโดยไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนี่อันนี้ก็คือข้อมูลตรงนี้จริงๆแล้วนะถ้าเป็นไปตามนี้นะที่ท่านกรอกข้อมูลมาตั้งแต่ตอนที่ท่านตรวจสอบนะตอนสมัครนะตอนลงทะเบียนนะข้อมูลมันจะวิ่งไปที่ในระบบแล้วพอมาถึงในการยืนยันตัวตนนะหรือไอ้ข้อมูลตรงนี้มันไม่วิ่งเข้าไปในระบบนะมันก็จะกลายเป็นว่านำสามีภรรยา2คนเนี่ยมาหารายได้เฉลี่ยกันนะอันนี้อาจจะทำให้ท่านไม่ผ่านได้เพราะว่าสามีอาจจะไปทำงานได้รายได้เยอะเขาตรวจสอบด้วยนะแต่ถ้าท่านมีเอกสารตัวนี้ตอนที่ลงทะเบียนเนาะมันก็สามารถนำมายืนยันนะได้ที่ธนาคารนะเดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อเพราะว่าผมพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในเมนูนะในเครื่องยืนยันตัวตนมีเมนูนี้ด้วยนะนี่ที่ลูกศรชี้อยู่นะยื่นเอกสารสิ้นสุดสถานะสมรสแต่ว่าเอกสารเนี่ยน่าจะเป็นเอกสารตัวนี้นะเนี่ยนะเมื่อยื่นไปเนี่ยแต่เขาก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่าข้อมูลที่ท่านให้มาเนี่ยมันตรงตามความเป็นจริงหรือเปล่ามันติดต่อกันได้จริงๆหรือเปล่าหรือมันติดต่อกันไม่ได้จริงๆคำสั่งศาลเป็นอย่างไรตรงนี้ต้องมาติดตามเอกสารกันต่อนะแต่ว่าให้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ก่อนว่าเรามีเอกสารตัวนี้นะว่าติดต่อสามีภรรยาไม่ได้อะไรตรงเนี้ยแต่ว่าถ้าบางคนไม่ได้กรอกเข้าไปถ้าบางคนไม่ได้ กรอกตอนลงทะเบียนเข้าไปเอกสารตัวนี้มันมีมาประกอบด้วยบางทีมันอยู่ข้างนอกมันเป็นเอกสารที่อยู่ข้างนอกกับใบที่ท่านลงทะเบียนนะเป็นเอกสารประกอบอะนะต้องมาแนบกันเข้าไปแต่ถ้าบางคนบางกรณีไม่ได้รู้เรื่องว่าเราจะต้องกรอกเอกสารตรงนี้ด้วยมันก็จะยังไปขึ้นข้อมูลในทะเบียนราษฎร์หรือข้อมูลในกรมการปกครองว่าท่านเนี่ยยังมีสถานะเป็นสมรสอยู่นะนั่นอันนี้ก็จะกลายเป็นเวลาไปตรวจสอบนะผลเนี่ยท่านก็จะกลายเป็นสมรสแล้วท่านก็เอารายได้ของสามีท่านเนี่ยมาหารเฉลี่ยด้วยทีนี้ถ้าสามีท่านมีรายได้สูงพอมาหารเฉลี่ยกันท่านไม่ผ่านเกณฑ์เพราะรายได้ท่านเกินนั่นเองมันจะเป็นในกรณีแบบนี้ทีนี้เราจะต้องแก้ไขอย่างไรต้องรอให้ผลออกก่อน นะต้องรอให้ผลออกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมานำเสนออีกทีหนึ่งว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรเพราะว่าเมนูตรงนี้มันมีให้น้องๆธนาคารเนี่ยดำเนินการให้ท่านอยู่แล้วเนาะนะครับตรงนี้สำหรับกรณีหย่าร้างหรือเสียชีวิตหรือตามหาตัวกันไม่เจอหรือมีการ สั่งศาลว่าให้เป็นคนสาบสูญหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะมันมีหลายกรณีมากนะสำหรับในเรื่องของการ สิ้นสุดสถานะสมรสนะครับบางทีเราไม่ได้สมรสแล้วหรือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะหย่าร้างไปตามกฎหมายแล้วบางทีข้อมูลมันยังไม่วิ่งไปที่กรมการปกครองตรงนี้ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับในการยื่นเอกสารการสิ้นสุดสถานะสมรสถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับสำหรับในเรื่องของสถานะสมรสนะเพราะอะไรมันมีผลกับเรื่องของเกณฑ์การรายได้แล้วก็ในเรื่องของการ หารเฉลี่ยนะสำหรับบุคคลที่มีสถานะสมรสกันอยู่นะประมาณนี้นะก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องนี้นะครับนะครับเดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องเอกสารของการประกอบการพิจารณาตรงนี้เนาะนะครับ